เกิดเป็นเทวดามาลาลาสั่งตายข้าขอแล้วคงทำเพื่อข้ามีคนใช้กันให้ มีเป็นสิ่งใดดังใจตานี้จะใส่ใคร
ใครคนใครนะ
รูปหล่อและหน้าตาดี
วิ่งปังไม่เจ็บป่วยไข้
โอ้โห อิ่มเย็นอิ่มใจเราขอรับประทาน
เกิดเป็นเทวดานี่มันดีจริงๆไปไหนก็ออกไป
ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยไข้
แถมยังหน้าตาดีต่างหาก จะเป็นคนคบ น้ำใจเรากล้าหาญอยากประจำที่ทำมานานลาบาทาให้เทวดา
ลาบาทาให้เทวดา
เท้าเล็กเท้าเด็กเท้าใหญ่เท้าขนาดไหนยื่นต้นเท้ามา
ต้นเท้า
ขึ้นเท้าเหยียบฟ้าเท้าตีลังกายื่นต้นเท้ามาเท้าเหม็นเท้าเหยียบขี้หมาหมาเทวดายื่นต้นเท้ามา
ต้นเท้า
หา
เรามาพบต่างไปแล้วสะใจด้วยแบบได้แกล้งคนวันนี้เราได้แกล้งคนแบบนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เอาเพชรจัดไป เฮ้ย นอนสอง
นอนครบ
เจ้าจำไว้นะ
เจ้าจำไว้นะ
เจ้าเป็นยักษ์
เจ้าเป็นยักษ์
มีหน้าที่ล้างเท้า
มีหน้าที่ล้างเท้า
เจ้าก็ต้องล้าง
เจ้าก็ต้องล้าง
แต่เจ้าไม่ล้าง
ถ้าเจ้าไม่ล้าง
เจ้าอ่ะ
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 เจ้าอ่ะ ไม่ต้องพูดตาม
ไม่พูดตาม
เออ
ได้
เฮ้ย ใครก่อนบอกอ่ะ อ่ะเรียนแบบเหรอเฮ้ย ถ้าเจ้าไม่ล้างเจ้าเจอนี้แล้วเว้ย
เจ้าใจเที่ยวเว้ย
เดี๋ยวเรื่องตาย
เฮ้ยเพชร ชี้หน้ามันชี้หน้ามัน ชี้หน้ามัน พูดเสียงดังนะ พูดตามเสียงดังนะต้องเจออย่างนี้นะเว้ย
อย่าเพิ่งหัวเราะ
เออ
พูดก่อนเสียงดังๆเข้มๆตั้งใจอย่างนี้เลยเว้ย
เพชร ถ้าเสียงไม่ดัง แล้วพูดไม่เข้ม เดี๋ยวก็เพชร
ฟังดิ ตั้งใจอย่างนี้แหละเว้ย ไป
เพชร ปุ๊บ
ตั้งสติตั้งสติ
ปุ๊บอย่าหัวเราะถ้าหัวเราะ ไปเพชรพูดไปเร็ว
ตั้งใจอย่างนี้เหรอเว้ย
เพชร เสียงพอได้นะรีบเพิ่มอีกอย่างเพิ่มท่าด้วยดูเผื่อจะไม่ขำดู เฮ้ยต้องใจเย็นเว้ย ไปชี้หน้ากัน เดี๋ยวก็1 2 3เด้งเด้งแรงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาละท่าพอได้แล้วเสียงก็พอได้ไม่ได้ดีนะพอได้ ทีนี้เพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ทำทีละคน1 2คนสุดท้ายเด้งให้แรงเสียงไม่ดังถ้าเด้งไม่แรงเสียงไม่ดังมีโค้งที่แท่ง เฮ้ยต้องใจเย็นเว้ย
ตั้งใจอย่างนี้เหรอเว้ย
เฮ้ย ถือว่าใช้ได้ เอาล่ะวันนี้เราสนุกสนานกันพอแล้วนะไปแยกย้ายกลับเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรก็
เดี๋ยวรีบไปไหนไม่ได้เจอเทวดาเพชรมาตั้งนาน
ไปเจอเพชรมานานแล้ว
ใช่
นานแค่ไหน
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอเพชร นานแล้ว
นานอยู่
ถ้าว่าก่อนไปเรามาแดนซ์กันสักเพลง
จะแดน
ใช่แล้ว
จัดไปมิวสิก เพชรหน้ารถ
ทางแผน
หน้านี่ เร็วเร็ว ความยิ่งใหญ่ คนยิ่งใหญ่ อย่าดูหมิ่นเหยียดหยามใคร อย่าทำตัวเป็นเทวดา อย่าทำตัวเป็นเทวดา อย่ารังแกใครถ้าเป็นคนใหญ่คนโต เทวดาโอ้โห
แค่เพียงกิน
โนนทบไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนนทบไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนึกคิดแค้นใหญ่โต
พวกเราเป็นคนเมื่ออยากเป็นโถผู้ที่มีหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาที่ขึ้นไปเข้าเฝ้าองค์พระอิศวรวันนี้นนทกแค้นใจที่โดนเทวดากลั่นแกล้งด้วยการดึงผมและตีหัว ทำแบบนี้ทุกวันจนผมนนทกร่วงลงร่วงลงทุกวันนี้หัวนนทก ถูกต้องทุกวันนี้หัวนนทกล้านนทกแค้นใจ จึงขึ้นไปเข้าเฝ้าองค์พระอิศวรเพื่อขอพรให้ตัวเองมีนิ้วเพชร นิ้วนี้ชี้ไปที่ใครคนนั้นจะต้อง ชี้ไปที่ใครคนนั้นจะต้อง ชี้ไปที่ใครคนนั้นจะต้อง เฮ้ย วันนี้ นนทกมีนิ้วเพชร และต้องไปล้างเท้า เทวดาเกเรไปเข้าเฝ้า ล้างเท้า เข้าเฝ้า ล้างเท้าเข้าเฝ้า ล้างเท้าเข้าเฝ้าเข้าเท้าเฮ้ย ไม่นะนนทกไม่
เอ้ยมาอีกแล้ว เกิดเป็นเทวดามาลาลารวมกันตายชาติก่อนเราคงทำบุญชาตินี้มีบุญใจกันให้อันนี้เป็นตายกันตายทางนี้จะเสก
อะไรเสกให้คนไทยนั้นจะมา
เทวดาอาโสภาบนสวรรค์
รูปหล่อและหน้าตาดี
หน้าที่สิ่งอะไรต่างๆ
ไปไหนเราก็สายฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีปัญหาเราก็หายว่า
แม่ ฟิตปังไม่เจ็บป่วยไข้
โอ้โห อิ่มทิพย์อิ่มใจเราไม่ข
โอ้โห วันนี้ขบวนการห้าสีมาอีกแล้ว นี่แต่ว่าวันนี้เราดูพบอารมณ์ดีเป็นพิเศษเราจะล้างเท้าทุกท่านให้สะอาดเอี่ยมเลยล้างไปก่อนดีนะ คนหน้าตาดี ล้างเสร็จแล้วนี่ล้างเสร็จแล้วเราก็ล้างก้น แล้วก็ล้างหน้า สะอาดแล้วสะอาดแล้วนี่ทีนี้พอเท้าสะอาดแล้วนะท่านก็ขึ้นไปเข้าเฝ้าองค์พระอิศวรได้แล้วนะ
พอเท้าท่านสะอาดแล้วท่านก็ขึ้นไปเข้าเฝ้าองค์พระอิศวรได้แล้วนะ
เฮ้ย โอ้ย แล้วเถอะดูเท้าเราสิ วันนี้เท้ายังไม่สะอาดอีกแล้ว
ข้าล้างเท้าเวลานี้อยู่ไม่เห็นหรือไง
โอ้เดี๋ยวนี้มีเถียงเว้ย ทำไมไม่มาล้างเท้าให้เราก่อน
เฮ้ยนนท เจ้าดูเท้าเราที่เนี่ย เมื่อวานดำปิดปี วันนี้ดำปีปิดเลยเนี่ย ทำไมเจ้ามาล้างเท้าเราก่อนนะ
ได้ เดี๋ยวข้าจะล้างให้ทุกคนที่นั่งพื้นนี่ก่อนเดี๋ยวข้าจะล้างให้
ก็บอกแล้วไงว่าต้องมาล้างให้เราก่อนเนี่ยจำเอาไว้สิ
จำเอาไว้
จำไว้จำไว้
อย่าไปแก้มันเลย
มันน่ะน่าสงสาร
เฮ้ย กินอะไรเหม็นๆอีกแล้ว
กินเดิมๆ
เพิ่มความเหม็น
กินเท้าเหม็นอย่างนี้มันต้องหาตัวกัน เทวดาเพชรยืนขึ้น เฮ้ยเพชร เดี๋ยววันนี้นะเราไปแก้ลุงทบกันว่าไป
พูดเทวดาเกเรพวกนี้มันจะต้องตาย
ไม่นะนนทก ห้ามฆ่าเหล่าเทวดาเด็ดขาด
เอ้าทำไมถึงฆ่าไม่ได้พวกนี้ยังฆ่าได้เลย
ไม่ได้การฆ่าคนอื่นมันเป็นความผิด
เอ้าแล้วที่เขาได้ฆ่าไม่เป็นความผิด
มันก็ผิดแต่ถ้าใครแกล้งเราเราเป็นคนดีเราต้องอดทนใช่ไหม เราต้องอดทนใช่ไหม
เฮ้ยอดทนได้ยังไงข้าโดนรังแกขนาดนี้เป็นใครก็ทนไม่ได้เพราะฉะนั้นเทวดาเกเรพวกนี้มันจะต้อง
ตายเว้ย เพชร เราโดนยิง
จะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมันทกฆ่าเทวดาตายมันทกฆ่าเทวดาตาย เฮ้ย ถ้าเทวดาตาย แม่ เพื่อนเราตายแล้วเว้ย เพื่อนเราตายแล้ว เว้ย เพื่อนเราตายแล้ว เว้ย เพื่อนเราตายแล้ว
บังอาจฆ่าเทวดาเจ้าจะต้องตาย หนีไป ท่านเป็นยังไงบ้าง
เราโดนมันจิ้มเป็นรูเลยเนี่ย
เราก็เหมือนกัน แต่เราโชคร้ายกว่า
ทำไม
เราอะโดนจิ้มอยู่นะ โดนทบราคาเทวดาตายเจ้าจะต้องตาย
เสื้อ เดี๋ยว ข้ายังไม่ยอมตายง่ายๆหรอก เสื้อ เดี๋ยว เจ็บเหลือเกิน เสื้อ เสื้อ เขาจะบ้าแค่เสื้อแล้ว
เรามีข่าวใหม่ล่าสุดมาบอก
ข่าวด่วนใหม่ล่าสุดว่ามาเลย
ไม่รู้เรื่องแล้วที่ยังมันทบใช้นิ้วเพชรฆ่าเทวดาตายเป็นจำนวนมาก
อันนี้มันข่าวเก่าแล้ว
เหรอ
เรามีข่าวใหม่กว่านี้อีก
ข่าวว่า
พระอินทร์รู้แล้วใช่ไหมพระอินทร์นำความเรื่องนี้ไปกราบทูลทองพระอิศวรแล้วด้วย
ไม่กราบทูลไม่ตรวจแล้ว
ใช่
ทำไมตรวจได้ยังไง
ขอพระอิศวรรู้นะ
อ๋อ ก็ทรงอะไร
ทรงกลิ้ว
พระอิศวรทรงกลิ้ว
ไม่ได้กลิ้วธรรมดาด้วยนะ
ยังไง
กลิ้วบ้า
พระอิศวรกลิ้ว
ไม่ใช่แค่กลิ้วกลิ้ว
ยังไง
กลิ้ว
อะไรแป๊บนึงทำไม มันลงคอ แล้วได้มาตรวจทำยังไงอ่ะ
ให้สุดกันเลย
ก็เลย อะไร
อ่านรอนช่วงต่อไป1 2 3 สองเอง
ดู
สองอยู่
ดู เฮ้ยเฮ้ย
อีกทีนี้
อีกทีหนึ่งได้คราวนี้ดูดี จับตาดูดี
จับตาดูเลย
พร้อมนะ
พร้อม3 4
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พระนารายณ์อะ
พระนารายณ์นี่เชียร์ลีดเดอร์เฮ้ย ไม่เหมือนเลย
อะไรยังไงเหมือน
อยากเห็นปะล่ะ
อยากเห็น
อยากเห็นพระนารายณ์มีสี่กรกันไหม
เห็นไหม
ถ้าอยากเห็นแล้วก็พระนารายณ์สี่กรเป็นแบบนี้ฟิวชั่น
โย่ ย่าย่าย่า โอ้โห พระนารายณ์มาปรับได้ยังนนทกคราวนี้นนทกเสร็จ
ถ้าว่านะนนทกจะต้องเสร็จนั่นแหละ
แต่ถ้าว่านะนนทกมันต้องเสร็จแน่แน่แน่ เป็นไร
กินปากหรือพยายามเปียก
เดี๋ยวทำไม
ว่าเหม็นเลย
จะเหม็นได้ยังไง เมื่อเช้าแปรงฟันแล้ว
ใช้ยาสีฟันอะไร
ใช้ยาสีฟันดอกบัวขี้
ใช้ดีไหม
ใช้ดี
จริงอ่ะ
มีโปรด้วย
โปรอะไร
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เอาอย่างนี้
ยังไง
ไปซื้อนะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมาเลยเอาให้หมดอย่าให้คนอื่นได้ใช้
ไม่ให้ใครเลย เหมาหมด
ผมหมดได้สุดยอด
ได้
ใช้ดี
ใช้ดี เหมาหมดเลย
ใช้ดี
เหมาหมดเลยดอกบัวขี้
เอาไปเลย เอานี่นนทกต้องเสร็จแน่แน่
เสร็จแล้วเธอดาวนี้เสร็จแล้วเธอโยเสร็จแล้วเธอดาวนี้เสร็จแล้วเธอโยเสร็จแล้วเธอดาวนี้เสร็จแล้วเธอโย คราวนี้เสร็จแล้วเธอ นั่น เรื่องเพลง
สตรีวิกรมรัก พิทักษ์คงเพียงแขไข
งาม
อย่าตกใจสิกับแม่ฉกฉลาดนี้ เจ้ามาจากสวรรค์ชั้นไหน เจ้ามีชื่อว่าอะไรเหตุใดจึงได้มายืนอยู่ตรงนี้
เหตุใด ท่านถึงมาบุกรุกลวนลามเราหายใจหรือไม่
พี่ไม่ได้ตั้งใจคือพี่เนี่ยตกตะลึงในความงามของเจ้า ว่าแต่ว่าเจ้าชื่ออะไรจ๊ะ
เรามีชื่อว่าสุวรรณอา
อัปรี
ยาฮู ไม่อัน โอมเพียง ยาฮู อะ ยาฮู แวบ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  ล้างบาทาให้เทวดา ส้นเท้า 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 ยาฮู ไม่อัน โอมเพียง ยาฮู ยาฮู ไม่อัน โอมเพียง ยาฮู อะอะ ยาฮู แวบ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 